อุ้มตำรวจได้ไหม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 
เหมือนจะห่อเป็ด
หน่อยลุงลุงเพื่อนซุน
เออเออรู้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 
ช่วยหน่อยช่วยหน่อย
ยังได้อยู่ยัง
โอ้ไม่อยู่
มันไปล่าเราปะ
ไม่น่าล่าไม่น่าล่าเลเวลปะ
มันน่าจะรอเพื่อนมันออกตู้
โยกโยกไปแถวเรเบลก็ได้ครับลุงไปแถวเรเบลต่อก็ได้ครับ
ในบ้านนะเพื่อนเห็นอ่ะใช่ปะ
มามามา
เฮ้ยมีชั้นสองมีชั้นสองมีชั้นสองมีมีมีคนนึง
มาดิมาดิมาดิ
เอาเอา
ตัวนึงก็เอาตัวนึงก็เอา
บ้านมันได้เนี่ย
ได้ฟรีได้ฟรีปี
เฮ้ยจอดรถหน้าบ้านจอดรถหน้าบ้านเดี๋ยวมันล็อกบ้านจอดรถหน้าบ้าน
ปีนรั้วออกได้นะใครยังไม่รู้อ่ะ
ค่ำนี่หว่าเนี่ยเธอน้อง
ถ่ายเด้ถ่ายเด้
แบบลง ห่อมา
คาเตียงคาเตียง
ลงข้างล่างได้ลงข้างล่างได้ห่อมาพี่หานพี่หานห่อมาแล้วไปเลยพี่ผมได้เสียงรถตำรวจพี่ห่อมาแล้วไปเลยพี่หานพี่ห่อไป
เชี่ยมายังไวอ่ะตำรวจอ่ะมันติดตามเงาเราเหรอ
ตำรวจจมูกดีชิบหาย
โอ้ไม่เอาฮอมาแท็กเลยเหรอ
ไม่ไม่ไม่เออบอกบอกให้คนอุ้มอ่ะเอาศพกลับมาเอาศพมารวมกันเอาศพมารวมเอาศพมารวม
ยังไม่ทันมันยังไม่ทันกดเคสเลยที่ตำรวจมาแล้ว
เฮ้ยคือรถเฮ้ยใครที่อุ้มอยู่มามาบ้านดีจีไอ้มาบ้านมาบ้านดีจีบ้านพวกมันอ่ะมามามาเราจะรวมเราจะเล่นรวมกันเลยเราจะเกาะกลุ่มใหญ่เกาะกลุ่มใหญ่เจอกับตำรวจเลย เออไม่ต้องไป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 
ไม่ต้องไปโอเคโอเค
เราจะรวมกันเลยเราจะรวมกันเลย
โอเค
ตามมาตามมา
ทั้งหมดตำรวจตำรวจ
กักตำรวจได้เท่าไหร่วะ ไม่มึงตามกูสิมึงทำอะไรกันอ่ะ
ตามลงไป
ตามมาตามมาเราเราจะเคลื่อนคนไปเรเบล
เคลื่อนเคลื่อนตามลงไปนะ
ตามมาตามมา
ตำรวจข้างหน้านะ
เออเออให้มันมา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  ไม่ต้องกลัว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 ให้มันมาแล้วมึงก็ยิงมันดิมึงยิงมันดิมึงยิงมันเลยมึงยิงมันเลย
ยิงตัดล้อมหน่อยตัดล้อมหน่อย
ยิงมาดิยิงมาดิ
มามาขู่มันไปเลยขู่มันไปเลยขู่มันไปเลย
ไม่ไม่มีบวกห้าเลย
ไอ้ยังไม่มีห้าไม่มีเลย
มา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 
กันดิกันดิ
เล่นกับตำรวจได้เล่นกับตำรวจได้ฆ่าแม่งหมดเลยมียากันอยู่อ่ะยิงมันลงลงลงมา
เอารถต่อบอดิเอารถต่อบอให้หล่นดิ
ยังแต่ยังแต่ยังแต่ยัง
บอนี่ดิ
เออไม่ต้องหนีไม่ต้องหนีไม่ต้องหนี
กันพี่หาหน่อย
กันอาหารอยู่เฉยๆอยู่เฉย
เดี๋ยวลุงเดี๋ยวยิงผมตกรถ สองแล้วแต่สองแล้วแต่สองแล้ว
ลวงหนึ่งลวงหนึ่งลวงหนึ่ง
เรากระทืบมาดิเรากระทืบมาดิเรากระทืบมาดิ
แต่สามแล้วนะแต่สามแล้วนะ
หันวนหันวนเลยหันวนเลย
เดี๋ยววนอยู่วนอยู่วนอยู่
มันจะเอาลูกซองงัดละไอตัวซ้าย
เฮ้ยผมอยู่
นี่นี่นี่ลงลงลง
ผมอยู่ข้างหลัง
ยิงยิงหน่อยครับลงลงไม่ได้ครับ
มึงไม่ลงอ่ะ มึงเอารถตำรวจมาดิใช้ดิ
มันมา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 
เฮ้ยมันมาให้มันมาให้มันมาให้มันมา
ไม่ใช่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 
เอาไอ้ตำรวจดิเอาตำรวจดินั่นน่ะ
หันไปได้หัน
เดี๋ยวเดี๋ยว
ต้องซ่อมแล้วต้อง
เฮ้ยอุ้มมันได้ปะอุ้มตำรวจได้ปะอุ้มตำรวจได้ปะ อุ้มตำรวจได้ไหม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 
เหมือนจะห่อเป็ด
หน่อยลุงลุงเพื่อนศูนย์
เออเออรู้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 
ช่วยหน่อยช่วยหน่อย
ยังได้อยู่ยังได้อยู่แตกสาม
ตำรวจตายแล้วนะฆ่ากันเองอ่ะ
มารอมารอชาร์จอยู่
รอชาร์จได้ได้เราเล่นได้
นะมันจะชนนะตำรวจจะชน
เออมึงลงดิมึงลงเลยมึงลงเลย
ลงดิ
ลงเลยลงแล้วซ่อมเลย เพื่อนเอาตำรวจอยู่
ลงตลอดลง
ไปล่วงล่วงล่วงข้างหลังล่วงข้างหลังล่วงหน่อยหน่อยข้างหลังข้างหลังเห็นป่ะข้างหลังอะ เรารอล่วงนะ ชุบข้างหลังข้างหลังมันจะชุบตอนตอนรอมาเสริม
กูเองกูรถตลอกูเอง
ฮอนะมีฮอลงฮอ
เออได้ได้เล่นได้เล่นได้เล่นได้เราคลองเราคลอง อุ้มตำรวจมาให้หมดเลยอุ้มตำรวจมาให้หมดเลย สวยหย่อย มันวิ่งหนีอ่ะมันวิ่งหนีอ่ะตำรวจอ่ะ
ระวังนอนตำรวจจะนี่ เฮ้ยตำรวจจะตำรวจบอเรียกเพื่อน เฮ้ยมันชุบมันลงชุบตำรวจลงตำรวจลงตำรวจ
เฮ้ยยิงยิงล้มแล้วยิงล้มแล้วเฮ้ยมันมีมีตำรวจอยู่ ยิงเขาอันหนึ่งนะ
เป็นไงบ้างครับ
ข้าง ข้างหลังมีคนหนึ่งนะโซนข้างหลังอ่ะมาช่วยหน่อยช่วยหน่อย
มีใครเอายากันปะมีใครเอายากันปะ
แต่ตอนนี้
มึงให้เพื่อนดิมึงให้เพื่อนดิ
สวย
ห่ออุ้มตำรวจมาดิห่อตำรวจดิห่อตำรวจอุ้มเปมาดิอุ้มเปตำรวจมาอุ้มเปตำรวจมา อุ้มเปตำรวจ
อย่าแยกจากเพื่อนอย่าแยกจากเพื่อนขึ้นรถดิ
อุ้มอุ้มเปอุ้มเปอุ้มเป
ข้างหลังเพื่อนโดน
ข้างหลัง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 ตำรวจ
ข้างหลังทางขึ้นไหนพี่
ได้ได้แล้ว
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
เอานะมีหมอด้วยนะหมอด้วยนะ
ห่อเปมาห่อเปมาห่อเปมา ห่อเปมาห่อเปตำรวจคามือไว้ ห่อเปตำรวจไว้ เฮ้ยยิงกูลงรถหน่อยดิยิงกูลงลงรถยิงยิงกูลงรถหน่อยยิงกูลงรถหน่อยยิงกูรถรถลงรถหมอหน่อย เฮ้ยมีปืนป่ะมึงมีปืนป่ะ มึงมีปืนป่ะ เฮ้ย
ตอนเราตายหมดแล้ว
ไอ้เหี้ยนี่ใครวะเนี่ยเฮ้ย เฮ้ยมีปืนป่ะมึงมีปืนป่ะใครมีปืนอ่ะใครมีปืนอ่ะ
บอเขียวมาพอมา
ใครมีปืนยิงลุงหน่อย
ใครมีปืนยิงกูหน่อย เฮ้ยใครมีปืนยิงกูหน่อย ใครมีปืนยิงกูหน่อย
ลุงนี้ลุงลุงติดอยู่บนรถตลอ
เฮ้ยใครมีปืนยิงกูหน่อย
ไหน
ลุงไหนลุงไหนพี่
ใครมีปืนเป้าใครมีปืนยิงลุงหน่อยรถตำรวจใครมีปืนเป้า
มีคนยิงแล้วมีคนยิงแล้ว
อุ้มตำรวจอุ้มตำรวจมาให้เพื่อนอุ้มตำรวจมาให้หมดเลย
ผมว่าเราผมว่า
เฮ้ยอุ้มตำรวจมาอุ้มหมออุ้มตำรวจมาให้หมดเลย
เดี๋ยวหมอนะหมอเด้งหน่อยครับ
ไปอุ้มมากูบอกไปอุ้มตำรวจมาไปอุ้มตำรวจมา มึงไม่ได้ยินไหมเนี่ยคำว่าอุ้มเนี่ย
ตัวไหนพี่ตัวไหน
เฮ้ยยาเฮ้ยฟังยากันหมดยังยากันพวกเราหมดยัง
มีมีตลอว่างอีกสองคนพี่ไอ้ศพตลออุ้ม
ยากันน่าจะยังไม่หมดกันครับลุงยังไม่หมด
โอเคโอเคสวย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 งั้นเดี๋ยวเรา
เราบ้าน เจ เค ใหม่ดิ
เราเราจะเคลื่อนไปเลเบลนะ
ไอ้เธอแบบเติมน้ำมันเลยดิ
ไปไปไปเออไม่ไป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 เราเคลื่อนเราเราเราเคลื่อนไป ไปไปไปรวมกันตรงปั๊มไปรวมปั๊มเติมน้ำมันบ้าน เจ เค
เจ เค ใหม่ บ้านเราอ่ะ
อุ้มมาทุกคนเลยนะตำรวจอ่ะเอามันมาด้วย
ขับเบาๆนะเว้ยรถหลุดโค้ง
ไม่มีเอ็มร้อยไหมพี่เมาที่ผมได้นะพี่
เฮ้ยระวังระเบิดนะระวังปั๊มระเบิดนะค่อยๆนะค่อยๆนะ
ขวดเดียวมาที่ผม
ตำรวจนะมีตำรวจนะมีตำรวจเมื่อกี้ตำรวจดิ
เอาหารหารขอหน่อยดิ
ยิงมันยิงมัน
ชาลิฟอยู่ไหนคุณชาลิฟอยู่ไหน
จากปั๊มอยู่ปั๊มเนี่ยอยู่ปั๊มแล้วรถเขียวไอ้รถรถน้ำเงินเนี่ย
กบเขียวผมกบเขียว
ผมน้ำเงินเนี่ย
มีใครจะเอาเอ็มร้อยเปล่า
ไหนอ่ะตอมอตอมแคสมา
ปั๊มปั๊มปั๊มใหม่ปั๊มใหม่โนซอฟ